J.LEAGUE Youth Challenge Thailand ปิดฉากลงอย่างยิ่งใหญ่ ได้ 4 เยาวชนไทยไปเปิดประสบการณ์ฟุตบอลเจลีกถึงญี่ปุ่น สวัสดีครับ ใน channel ต้องซุยคลิปนี้ไปพูดถึงการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน รายการดีๆของเมืองไทยนะครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ที่จัดขึ้นโดยเจลีกลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่น ครั้งแรกในเมืองไทยนะครับ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 500,000 บาทด้วยกันนะครับ นอกจากเงินรางวัลนะครับ มีพิเศษไปกว่านั้นในการแข่งขันรายการนี้เนี่ยยังมีอีก 4 รางวัลพิเศษนะครับ ที่จะมอบให้กับเยาวชนแข้งทองของไทย กับตำแหน่งสุดยอดกองหน้า สุดยอดกองกลาง สุดยอดกองหลัง และสุดยอดผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวแทนเยาวชนไทยเข้าร่วมโครงการ J.LEAGUE Young Star Challenge ไปเปิดประสบการณ์ชมฟุตบอลเจลีกถึงประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ ซึ่งการแข่งขันตลอดทัวร์นาเมนต์ต้องบอกว่าดุเด็ดเผ็ดมันอย่างมาก แล้วก็มีการถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้รับชมผ่านทาง YouTube ของสยามสปอร์ต ได้รับกระแสตอบรับที่ยอดเยี่ยมอย่างมากนะครับ โดยโรงเรียนที่คว้าแชมป์แรกของการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ได้แก่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับ ได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศและเหรียญรางวัล พร้อมกับเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษ J.League Asia Challenge 2022 แบบติดขอบสนามในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ประเทศไทยด้วยนะครับ ส่วนทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 ได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท และก็เหรียญรางวัลนะครับ ทีมรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับเงินรางวัล 25,000 บาท และเหรียญรางวัล ทีมรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับ ได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท และก็เหรียญรางวัล และก็รางวัลพิเศษสุดยอดแข้งเยาวชนไทย U16 ที่ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมโครงการ J.League Young Star Challenge ไปเปิดประสบการณ์ฟุตบอลเจลีกถึงประเทศญี่ปุ่นทั้ง 4 คนนะครับ ก็จะมีกองหน้ายอดเยี่ยมได้แก่หมายเลข 11 นะครับ ฉัตรชัย วงศ์นารายณ์จากโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับ กองกลางยอดเยี่ยมได้แก่หมายเลข 6 นะครับ ธนวิน อินธรรมมานะครับ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท แล้วก็กองหลังยอดเยี่ยมเนี่ยได้แก่หมายเลข 5 นะครับ เป็นอาทิตย์คดพิมพ์ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 แล้วก็รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม ได้แก่หมายเลข 1 นะครับ เป็นธนากรเพชรชุมแสง โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ไปฟังความรู้สึกของน้องๆกันหน่อยว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่ได้รับรางวัลพิเศษเหล่านี้ไปเปิดประสบการณ์ฟุตบอลเจลีกถึงญี่ปุ่นครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกว่าเราทำเต็มที่กับมันแล้วครับ อยากขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีครับที่ได้ให้การสนับสนุนกีฬาฟุตบอลมาแข่งรายการ J.LEAGUE ในครั้งนี้ครับ รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าจะได้ไปเปิดประสบการณ์ที่ J.LEAGUE ครับมันมีโอกาสน้อยน้อยครั้งครับที่คนไทยจะได้ไปครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้ลงตัวจริงครับ แล้วก็สอนผมมาตลอดครับ บอกลูกที่ผิดพลาดครับ
ก็อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนครับที่อยู่ที่โรงเรียนที่สโมสรครับ ที่คอยสนับสนุนพวกผมแล้วก็ขอบคุณโค้ชทุกคนครับ ที่ทำให้พวกผมมาถึงทุกวันนี้ครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับถ้าไม่มีเขาผมก็ไม่ได้มายืนจุดนี้ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ เป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้รางวัล MVP ครับ เพราะชอบพี่เชคครับ เลยอยากเล่นกองหน้าเหมือนพี่เชคครับ ก็เตรียมทีมมาหนักมากครับ ก็ตั้งใจซ้อมมาตั้งนานครับ
ยินดีกับน้องๆทั้ง 4 คนด้วยนะครับที่จะได้มีโอกาสไป เปิดประสบการณ์ใหม่ที่ญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากนะครับผมยังไงก็ ขอให้น้องๆตั้งใจแล้วก็ เก็บเกี่ยวความรู้ที่ จะได้ไปในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฟุตบอลคือสิ่งที่น้องๆรักยังไงก็ขอให้น้องๆทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาตัวเองพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ เป็นกำลังใจให้นะครับผมและ สุดท้ายคือขอบคุณทาง J.LEAGUE นะครับผมที่มาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้กับนักเตะไทยนะครับได้มีโอกาส มีรายการฟุตบอลแข่งดีๆแบบนี้นะครับผมยังไงก็ หวังว่าจะได้จัดแบบนี้ในทุกๆปีนะครับผมขอบคุณ J.LEAGUE ครับ
นับได้ว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะครับถือเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการฟุตบอลเยาวชนไทยที่จะได้พิสูจน์ฝีเท้ารวมไปถึงไปเปิดประสบการณ์กับลีกอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นอย่าง J.LEAGUE นะครับต้องขอขอบคุณทาง J.LEAGUE ที่เห็นความสำคัญและช่วยสนับสนุนเยาวชนไทยของพวกเราอยู่ตลอดนะครับก็หวังว่าหลังจากนี้ J.LEAGUE จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยและเยาวชนไทยอีกต่อไปก็ติดตามว่ารายการหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับขอบคุณทาง J.LEAGUE อีกหนึ่งครั้งคลิปนี้ประมาณนี้ครับใน channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ